เามาอนสงครามพี่น้องนะเจ้าสงเซสอืลอลงไปมอนกันนะคลิปวิดีโอป้อนในที่เป็นไล่ต่อยกีตาร์นะมีถามมาหลายก้อนอ่ะในเฟซบุ o กหลายสังในช่องยูทูปหลายสังใน,ในใครฮือเนปันไล่ต่อยซิกเอกนะนนั้นก็อ่าสลูรอกน่ะสโลูนะโรอกในะรรนะมันหายจังนะนะนับจึงเออเนี่ยนั่นนะนะก็เอามาตัวกันนะอ่นะขาขับปันไว้ทีตั้งเนอเนี่ยนะมันทำโปรแกรมตัวนี้มันสำจ,จังจีได้ตั้งเนอขัิปันไว้แถวหนึ่งมันดิปองว่าตั้งเนอนั่นดิปองว่า ซิกเอกเอกในมันดิปองว่าตั้งใจในหนึ่งปีในเคยมันปืนมันมีเปียตัวแต่ตั้งเหนือในอันไหายเต็มเมันในนี้มาเแี่งกันเป็น6ตัวนะเพราะเปียกโตก็สี่โตเจนนั้น one e and e two e and จนนั้นนะเอาว่เปลี่ยนเจนนั้นในอก็ในตีในเปียกในเปียตัวในเขายกเฮิมันเป็นหกัวหกัวในมันก็ดิแี่งกันนั่นน่ะนะเอาตีอยู่มากินกินกันในมันดิเป็นอสามตัวปดปิดที่หนึ่งเป็นสามโต ปิดที่ช่องี่เป็นสามตัวในไหจันนับไหจังไหนนะอันอันอันไหยยงแต่กว่าใครเห,ห้ได้ใครเธอคู่ว่าอ่ามันจะว่าอตีหนึ่งในไหตั้งเหนือตั้งสายชองอ่าตั้งไตในใครเฮือเป็นตีหนึ่งนะตีวันนี่ยนะยกกว่าตีตู้ปิดอ่าตัวนั้นนะอ่าก็ใครเห็นนับอ่าแต่และขาั้นสายใน,นกมใจใหญ่ๆนะอันไห,หงแต่กว่าเขาไหจังไหนก็อะ,ะไรกันนหนึ่งอ่าไหจังไหนมันจะว่าหนึ่งสองสามสี่ห้า อันนี้เป็นตั้งแต่ไหนไล่หนําเต็มีิเมียวกันนะมันเหมือนเชื่ว่า1 2ึ่งส1 2สามหนึสองสานี่ก็เปลี่นป้างันะหนึ่งสองสามหนึ่งสองสานึ่งงสใครือลงตีห่งปิดแบบปิดทีห่งสปิดทีสอนั่นแหะนะยางกพบสามก็ปิดทีสานะแต่กำนัานำเพราะเปียหกแต่ก็มันเป็นเหมือนฮับนะก็เปลี่ยนตั่งต่นั้นแต่ก็เหมือนจังว่ามันมีหลายป้าเนี่ยก็เขานับนับกับจอมเขาเพิ่มป้ามาหลายนั่นนะแต่ไล่หนับ นสากนก็แปดหนั่นมันเป็นเจ้าไหนนะมันจะว่าโนดหนึ่งปีสี่ตัวโนดหนึ่งปีสีตัวนี่ก็พอสองปีนี่เปลี่ยนแปดอันสี่หนึ่งปีสี่ตัวนี่มันมาแบ่งเป็นสามตัวใครว่าจังนั้นืขโนดตัวนั้นมันลงสามตัวในรีลายเจ้าไหนหนึ่งสองสามนั่นได้เปลี่ยนปีหนึ่งสี่ห้าหกอ่านั่นเปลี่ยนจังไหนนะผมบอกว่าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกอ่าเปลี่ยนจังไหนก็มันไล่ห้ อ่าสโลกุกนะเลยเป็นซิกเอ็กตีหลายๆก็ถามมาเนาะยังก็มาถุยเพราะเขามาถุยความในก็มันก็มีอ่าลายไห้มันนะลายไห้เอามีตีเ้าถุยเพราะห้าถุยในก็มันจึงแบบฮิตลายไห้ประกันมันเพราะห้จังไหนมาดิเป็นตัวโนดนะเพราะตัวโนวดในก็มันอีกป่องว่าอันโนดแต่ก็ โนดเปีได้มันใจนะมันี่เป็นโนดตั้งเนินหรือเป็นโนดทกหรือแวงกันนั่นนหะนะเพราะทีสี่นันมี3มนะั่นนะเพราะสามก็ตั้งแต่เพราะเปเพราะโนดเปียดมันหรือมีสี 1, 2, 4, 8, ่หนึ่งสองสี่เปียดสิบหกจนนะแต่เปลี่ยนโนดซิกเอ็กในมาในี้มีสามนะสามหกเกาสิงจนัก็มันก็นับนับเจนหนเพราะฉะนั้เพราะเขาแบ่งจาไหนมันมันมันอะไ,ไรแต่อะไรนะแต่มันอีกคัดหูนั่นน่ะนะเพราะเปินมันมีหลายหลายนนหลายหายแต่อันะตัางเลยหายเจนไนะ 1น ну. oh. exactly. okay. yeah. I mean, so, ึ่งสองสามหน่าเปลี่ยนปิด1นึ่งแล้วก็พใครห้ทั้ง่งกห่งอนึ่งสองสามหนึ่งสองสามสองสามหนึ่งเท่าไรจังนั้นก็หนึ่ปิดคือห้3สามตัว1นึ่งสองสามหนั้นก็1 2 3 4 5 6 1 2 3ามสี่หนึสี่ห้จันะก็วนนับกันน่อนะมันบอกว่าอันนี้เป็น 6x กเกนะซิก็ไล่ห้นะก็เข้ามาเตยอ่ะแล้วก็ไล่ห้ก็มาถุยนะหนงคือพอเหมันเช่อว่า ปิดหนึ่งคือมันมีโนวดสามตัวนั่นน่ะนะอย่ากัอันไห่ก็มีนะเขาอะแต่ในมันนับเหมือนกันหมดนะแต่มันกับไห่หนึ่งสองมันกับปิกแป็ดในอย่าก็ตีปิกที่สองในมันกับมันจอไห้ยังก็เฮ็ดในก็มีครับ นนึงป <ersch> ้านึงป้าเนอยู่ในจุมของตระกูลซิกเอกนะนั่นก็สล็อกนะก็ใกล้ๆจะถามกันมานะความใต้เขาก็มีนำหนอมันเจอความความสลาลงสายเมาส์นะปากวานรัดความเนี่เปลี่ยนกิจีนะจะได้แต่ก่อนเน จะไหนนะมันเป็นความจะไหนยู่ก็มีหลายๆปุกเนาะเพาว่าเป็นซิกเอกแต่ก็มีใจความไต่เานาะความเนาะของมึงจะไหนก็เปกเป็นซิกเอกแต่ลายหนับลายแต้มมันเป็นจะไหนนะแต่โนดตั้งไต้ตั้งเนื้อมันอันใครเฮ้ยเลยแต่ก็ใครเฮือหูว้ว่าเฮือมันเด่นนะแต่เขาใครไห,ห้ตั้งไรก็ได้นะใจว่ามันจะแต่เทามิติเทาแบ่งในคะ่าคืนไม่ตั้งเหนือนะัะค่าใครหู้คือจุดมันมาลงตีหนึ่งวันหนึ่ง à hấp lụt lấy năm trên này có hết được có hết nắm nắm có chấm tành bình á nâng sóng tám nâng sóng tám sì à bao nạp cả trên này nó nó tỷ lấy toang của có liền nhá mình sẽ hãy câu vấn là mình ลายไห้ซิกเอกนะว่าลายเจอตีมหู้นะเจอตีมหู้นะเจอเจอตีมหู้แล้วก็พอตีมลาถ่อมจอมคีย์บอร์ดนะครับเดี๋ยวคีย์บอร์ดต่อนึงอ่าเป็นพีด้านนะั่นนั่นนั่นอ่าคีย์บอร์ดตัวหนึ่งพอให้โน้ตมันก็เหมือนกันนะพอถี่น้ตมันก็เหมืนอนเชือว่ามันใจเป็นนวดอน้ตสองนวดสี่น้ตแปดน้ตสิบอ่านัา่นเตงมั่นใจนะมันหนูแบ่งเป็นสามหกเก้าสิบสองนะว่าขึ้นมาแทางติ๊กนั่นน่ะนะ เจ้าไหนก็แบ่งมโมดุเลยแบ่งคือถูกนะพราเฮ็ดสี่ขอนสามาเฮ็ดเอยียงว่าเจ้านามันเด็ดหนึง่งอามิตีไอเดียเขาเนาะใคยว่าเฮือมันแบ่งตีซิกเอกนี่มันป่องว่าเอกตรงนั้นตั้งใจมันหนึ่งปิดมี อสองฮาวานนึปีนมีสี่โตแล้วก็สองปีนั้นมีเป็นแปดโตตั้งเหนือในอ่เอซิกตัวนั่นแน่มันอีกเป็นอันนึงปีนั้นึงเลยสตัอะไรมันป่องว่าจากนั้นใครว่าจากไ,ไหนนะี่นะหนึ่งสองสามนึ่นึ่งสองสามหนึ่นั่นก็123456 1งสามสี่ห้าหกหนึ่นกหนึงกับจากไหนกันะในลายไห้ซิกเอกะก็วังวางคงดีตีตเจอทิมหูหน่อยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันนะ ยก็ถามกันมาหน่อยแต่ใครเห็นกี่ตาร์ได้ซังใครนั่นนะก็ตตยในช่องยูทูปเนี่ยนะตตยในช่องยูทูปในก็ก็ว่าเหมือนเดิมที่ก็อยู่กันก็ที่ก็ต่างไงเรก็การก็ห้ามนำเพราะตั้งหนึ่งคดีเฮ็ดลงไว้ก็มันก็ไม่ได้เชิงเงินเชิงต้องนะตตยในยูทูปก็เตยอย่างก็แล้วก็เจออันมีทีเมียวเนาะพี่น้องไต้เขาตั้งเมืองไต้เนาะกำนำนำในใครเตยก็ซ้ำมาอันก็ซ้ำทีเมียวมี เขาเตยนะส่งมาปันว่าคอมไลน์ว่าเจ้าพ่อสมมาหมอเตยเพจบูแกหมอเตยอันหมอเตยยูทูปมันเหมือนกันกันนะเตยกันนะอันนี้ขายลงทุนเนาะลงทุนเฮ็ดหนังือพี่น้องใต้เฮาเฮาว่าอันอันงานข้าเปลี่ยนไลน์นั่นนะเฮ็ดไว้เอ๋นาะเฮาว่าได้ก็ปืนมันนะปืนมันไลายหายซิกเอ็กซเตรียมเจมเตจ้างเงาขามปืนกีตาร์เจ้าแน่นะเฮาว่าอาจเจออันเอาแถมกันนั่นนี่อยู่ที่เราเนี่ยก็มันก็เตยไรหมดนะจำเป็นต้องมาเห็นนะเจอที่อะไรก็เข้าใจกันเนาะซ่อมกันเตรียมกัน นะว่าเจ้งไหนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ่ะใจเสียงหอน้ำสายวิ่งแต่คลิกค่ะในเพจเฟซบุ๊กก็จะเป็นแฟนเพจก็จะเป็นหอน้ำสายสตูดิโอค่ะนะในเพจยู่ยยก็หอนใจเสียงหอน้ำสายค่ะเพราะตอนนั้นก็ย้อนหูพี่นอ้องเขาขึ้นอย่างเป็นทรงเส้นข้ามค่ะมาสรงค่ะมาสรง